อาจารย์อยู่ทางเหนือเราจะอยู่กันยังไงยาวๆฮะ
ถ้าเป็นปัจเจกเนี่ยเราเราก็การเข้าออกเนี่ยมันมันไม่เป็นไรอยู่แล้วนะคะ
ครับ
นักข่าวพลเมืองไม่ได้เหมือนกับเป็นลูกจ้างบริษัทที่เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวลาออกแต่นักข่าวพลเมืองจะอยู่อยู่ได้ค่ะอยู่ด้วยแนวคิด
อืม ครับ อืม
แล้วแล้วถ้าเอาค่ะแนวคิดของนักข่าวพลเมืองเนี่ย แล้วในเครือข่ายของท้องถิ่นเอาไปเสริมนะคะอย่าเอาไปเป็นตัวหลักเอาไปเสริมเพราะว่าในท้องถิ่นย่อมมีวิธีการสื่อสารมีสื่อของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เอาไปเป็นส่วนหนึ่งเป็นเครื่องมือที่จะทำให้งานของเครือข่ายของตัวเองหรือในท้องถิ่นของตัวเองแตกตัวไปก็จะอยู่ได้
ครับ อืม ครับท่านผู้ชมฮะนอกจากนักข่าวพลเมืองสี่ท่านที่นั่งสนทนากันกับเราอยู่บนเวทีแล้ววันนี้เรามีนักข่าวพลเมืองมากันเยอะเลยฮะเต็มห้องส่งฮะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหลากหลายไม่รู้ว่าเป็นนักข่าวพลเมืองของแท้ไม่ได้แต่งตัวเรียบร้อยแบบผมเนี่ยนะฮะท่านหนึ่งคือผู้ใหญ่ตีชาติชายเหลืองเจริญจากบ้านจำลุงอำเภอแกลงจังหวัดระยองผู้ใหญ่ทำอะไรบ้างครับในหน้าที่นักข่าวพลเมือง
ของเราเนี่ยเราทำงานเพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมหลายเรื่องนะครับตอนสักต้นปีหาหนึ่งเนี่ยเราผลิตสื่อสักสามสี่ชิ้น คิดว่าจะเอามาออกทีวีทีทีวีไทยนี่แหละ พอมันนำเสนอแล้วก็ให้เราออกสองตอนพอหลังจากนั้นเขาก็ไม่ให้เราออกแล้ว
อ้าว
เพราะว่ามีหลายท่านวิพากษ์วิจารณ์เราว่า รายการเราไม่ได้เรื่อง
ครับ
ในขณะที่เราบอกว่ารายการทีวีไทยบางรายการไม่ได้เรื่องทำไมได้ออก
อืม นั่นแหละสิฮะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งพอดีว่าทางทีมนักข่าวพลเมืองเนี่ยบอกว่ารายการที่เราผลิตแล้วแล้วเนี่ยน่าจะ หั่นให้มันสั้นๆแล้วมาอาศัยช่องทางนักข่าวพลเมืองเนี่ยน่าจะดี
อืม
เราก็เลยได้รับแรงสนับสนุนจากทีวีไทยเนี่ยไปไปช่วยสอน ตัดเป็นประเด็นประเด็นออกมาแต่ว่าของเราเนี่ยเล่นเป็นประเด็นเย็นนะครับเป็นเล่นประเด็นร้อน
อืม
เราออกงานมาสามชิ้นชิ้นแรกว่าด้วยคนเหล็กตัวใหญ่ของกองทัพมดที่นั่น ว่าด้วยการจัดการสภาพแวดล้อมอย่างไร เรื่องที่สองเรื่องของการที่เราต้องการทำให้เห็นว่าวันนี้มีผักพื้นบ้านอยู่เต็มประเทศไทย
ครับ
ทำไมคนไทยไม่เอามากิน
อืม
ส่วนเรื่องที่สามเป็นประเด็นร้อนเรื่องเหลืองแดงที่กำลังทะเลาะอยู่ที่กรุงเทพคนบ้านนอกไม่ได้สนใจเลยเราต้องการผลิตให้สังคมรับรู้ว่ายังมีคนส่วนใหญ่ที่ไม่ต้องไปเอาใจใส่กับเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้มีชีวิตอยู่ได้สามชิ้นทั้งสามชิ้นเนี่ยเราคิดว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมทั้งนั้นโดยโดยเนื้อแท้ลึกๆ
อืม
แต่ว่าโดยตัวกระบวนการเนี่ยเรามีทีมงานสักสิบกว่าคนด้วยกันช่วยกันออกแบบช่วยกันทำงานในในสิ่งที่ตัวเองถนัด การยืนระยะของนักข่าวพลเมืองหรือการทำผลิตสื่อในชุมชนเนี่ยของเราใช้รูปแบบการตั้งเป็นกองทุนสื่อชุมชน แล้วทำเป็นชิ้นงานหลายชิ้นนะครับโดยมุ่งหวังว่าแต่ละชิ้นเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแปลงสังคมได้โดยใช้รูปธรรมในพื้นที่เล็กเปลี่ยนแปลงสังคมในพื้นที่ใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เราทำงานให้กับนักข่าวพลเมืองแล้วสามชิ้นครับ
ครับ ทีนี้ผมกลับมาที่บนเวทีบ้างผู้ใหญ่บอกว่าเนี่ยทำข่าวพลเมืองแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงทางสังคมแต่ละท่านได้ทำข่าวลงไปแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับเอารอบนี้พูดภาษาเมืองกันหน่อยเริ่มที่อาจารย์ก่อนเลยฮะไหนๆก็ผู้ใหญ่เริ่มให้ละ
เดี๋ยวเขาปรับโหมดกัน
เดี๋ยวเปลี่ยนตุ่มกันครับ
การเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ทำนักข่าวพลเมืองนะคะ มันอาจจะไปเห็นแบบพลิกจากหน้ามือปิ้นแต่ริ้นหน้ามือไปหลังมือเนาะแต่ว่ามันค่อยๆซึมซับเข้าไปอยู่ในจิตใจหรือว่าในความคิดอย่างเราเอ่อนำเสนอประเด็นเรื่องของกว้านวิวิกฤตกว้านหรือว่าอาชีพประมงกว้านกำลังจะหายไปจากผลกระทบของการพัฒนาเนี่ยมันทำให้ ชุมชนเริ่มตระหนักแล้วก็หันมาอู้จ๋ากัน มากขึ้นแล้วมีเวที น้อยๆๆมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเรื่องกว้านเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจาก การที่ได้เห็นตัวเก่าออกทีวีก่อนแล้วถึงเอาไปขยายผลต่อ แล้วก็เขาเจอว่าถึงแม้อย่างเช่นเอาละอ่อนเข้าไปช่วยเนี่ยละอ่อนที่ที่ถูกปลูกฝังอุดมคติอย่างมาจากสื่อกระแสแล้วก็ตามเมื่อเขาเข้ามาเห็นวิธีการทำงานที่ชาวบ้านทำงานที่เขาจะเกิดการเรียนรู้แล้วเขาจะเข้าใจว่าชาวบ้านก็สื่อสารได้ไม่ใช่เฉพาะนักนิเทศศาสตร์เท่านั้นแล้วเขาก็จะมาอยู่ด้วยกันได้
พี่ปัญญาเปลี่ยนโหมดฮะขอ อีสานหน่อยครับ
ครับผมก็คืออ่าคิดว่านี่คือหัวใจของนักข่าวพลเมืองนะครับที่สามารถต้องนำเสนอบ่ว่าสิเป็นเรื่องของเจ้าของแล้วก็ภาษาก็เป็นของเจ้าของเพื่อที่สิว่านี่คือนักข่าวพลเมืองในท้องถิ่นนั้นๆจริงๆ ที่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 ได้เว้าความทุกข์ยากหรือว่าเสนอประเด็นปัญหาของเจ้าของหรือว่าทุกทุกประเด็นนะครับ อ่าก็คิดว่านักข่าวพลเมืองนี่อ่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าสื่อสื่อกระแสหลักบ่เคยบ่เคยอ่าบ่เคยให้ชาวบ้านนี่ได้เข้ามาเข้ามามีส่วนร่วมลักษณะนี้เนาะเพียงแต่ว่ารับรับใส่รับรับใส่สาธารณะหลายกว่าแต่ว่าบ่ให้สาธารณะเข้ามามีส่วนในการใส่ใส่ประโยชน์ในตรงนี้คิดว่า ของนักข่าวพลเมืองทีวีไทยนี่เป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการชาวบ้านมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาใส่สิทธิในตรงนี้ครับ
ครับที่ต้องชมเขาไปเยอะๆเขาจะได้ให้ออกเยอะๆฮะ
ครับผม
ครับฮะอาริด้าฮะอยากจะทิ้งท้ายเรื่องความเปลี่ยนแปลงไหมฮะเอาภาษาของเราเองนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะว่าหนูใช้ภาษามาลายูนะ
ได้เลยครับเชิญครับ
เอาได้ Alida ni jadi uh, tadi panggil apa ตัวแทนตัวแทนเขาoleh selatan dah. Kita sangat kita sangat uh, apa bagi demo kata demo jadi gapo kita di gapo, tapi hari ni ada ada berlaku dah, ada orang mati nak nak hari itu semua tu adik kakak kita belaka. Uh, apabila ada orang orang mati ni, orang mati, ada orang sakit, ada gapo tu kita kena gapo, kena paling mari tengok dah kata kalau panggil lalu kalau bahasa Sia panggil tuan kata kita ni duk baik no. Pas kalau bisa ada berlaku ini kita kena buat gapo pula. Kita saya tengok kata kita duk duk balik mana, tapi nak nak ya kata padahal tujuan tu tujuan kita nak uh, aman damai belaka, tak ada pihak nak sakit.
ครับ
ก็คือสันติภาพสันติภาพtu Kita pakai tempat luar-luar ni lah kita mari waktu baik suara kita. Bukan demo mari buat kita, tapi kita diri nakut tak se tak se apa tak wani tak wani nak nak waktu baik suara kita diri.
กับทีมงานส่งข่าวร้ายมาให้บอกว่าแปลด้วย เอาสั้นๆนะสรุปที่พูดเมื่อกี้เป็นภาษากลางให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป็นคนในพื้นที่สามจังหวัด
ครับ
นะคะที่มามาเล่าเรื่องราวเราไม่เอ่อบอกกับคนที่พูดภาษามาลายูนะคะซึ่ง บางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ว่าภาษามาลายูเนี่ยจะสามารถ คือมีมีเสน่ห์ตรงไหนคนคนอื่นที่พูดไม่ได้พูดภาษาเราไม่อยากจะฟังตรงไหนใช่ไหมคะแต่ว่า อยากให้พวกเรานะคะคนสามจังหวัดหรือคนอื่นๆที่ใช้ภาษาของตัวเองนะคะที่มีอัตลักษณ์จงภูมิใจไว้เถิดค่ะแล้วก็ ไม่ต้องแบ่งว่าไม่ต้องแบ่งเขาแบ่งเราว่าเราอยู่ฝั่งไหนและเขาอยู่ฝั่งไหนแต่ตอนนี้ในเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรามีคนเจ็บคนตายไม่มีใครอยากจะเจ็บอยากจะตายแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นเราต้องทบทวนตัวเองเราต้องต้องถามแล้วว่า แล้วเราจะเอ่อเราอยู่ตรงไหนแล้วแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อเป็นการช่วยหรือรับผิดชอบในต่อสังคมใช่ไหมคะเพราะว่าเป้าหมายจริงๆการอยู่ร่วมกันก็คือต้องการแค่คำเดียวคือสันติสุขไม่มีใครอยากอยากให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นค่ะ
ครับอาจารย์ประภาสอยู่นครปฐมจะพูดภาษาอะไรกับผู้ชมเนี่ย
ที่จริงต้องพูดภาษาเนอเนอหน่อยแต่ว่าผมก็ไม่เนอซะแล้ว
ครับ
<laughs> เนอแบบสุพรรณเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องเรื่องผลสะเทือนเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ถ้ามองจากแง่มุมของ งานแบบงานร้อนหน่อยนะงานแบบเคลื่อนไหวเนี่ยครับข่าวพลเมืองเนี่ยมันช่วย
ครับ
ในการสร้างพื้นที่ในการสื่อสารกับสังคมนะทำให้ประเด็นปัญหาในพื้นที่นะครับได้ถูกสื่อสารไปกับผู้คนในสังคมนะฮะให้ผู้คนได้เข้ามาเห็นได้เห็นอกเห็นใจต่างๆผมคิดว่ากรณีทับตัวอย่างที่ชัดก็คือว่าแม่ใหญ่ไฮเนี่ยนะที่แกไปขุดเขื่อนห้วยละห้าเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
การขุดของแกนะคงขุดจน แกที่
ขุดในเขื่อนก็ไม่พังนะ
ไม่ไม่พังแน่นะแต่ว่าผลที่มันเกิดขึ้นนี่คือเมื่อมันถูกสื่อสารไปในสังคมครับ
ครับ ครับ
คนที่มีอำนาจที่จะต้อง รับผิดชอบเนี่ยนะแก้ไขปัญหาเนี่ยก็มาเห็นแล้วผู้คนในสังคมก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลหรือคนที่เกี่ยวข้องทำไมไม่แก้ปัญหาให้ยายเนี่ยแบบนี้นะครับผมคิดว่า ในด้านนี้นะครับมันมันจึงทำงานโดยการสร้างพื้นที่ให้กับคนเล็กๆนะครับ จะผมจะพูดอีกด้านหนึ่งก็คือว่าที่จริงมันสร้างผลสะเทือนภายในด้วยนะก็คือว่าคนในชุมชนหรือคนในกระบวนการเคลื่อนไหวเองเนี่ยนะครับ สื่อต่างๆที่ได้ผ่านข่าวพลเมืองเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยมันกลับไปสะท้อนให้เห็นถึงที่อาจารย์ใช้ว่าให้เห็นตัวตนนะเห็น ตัวตนของตัวเองว่ามันอยู่ในสังคมนี้ได้นะฮะเรามีพื้นที่ในสังคมนะครับแล้วก็อาศัยสิ่งต่างเหล่านี้นะครับสื่อสาร
ครับ อืม
ระหว่างเครือข่ายต่างๆด้วยนะครับผมว่ามันมันเห็นผลสะเทือนสองด้านนะครับทำให้กระบวนการเคลื่อนไหวมันเข้มแข็งมันมีกระบวนการเรียนรู้ภายในผ่านสื่อต่างๆนะครับ
อันหนึ่งคือสะเทือน
ครับ
สะเทือนระบบของทีวีด้วยของไทยด้วย
ครับ นี่วันนี้ก็เริ่มสะเทือนกันบ้างแล้วนะครับครับนั่งนั่งนั่งกันอยู่ก็สั่นกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับที่นั่งคุยมาทั้งหมดนี่คือเรื่องราวของนักข่าวพลเมืองนักข่าวที่มีอยู่มากมายทั่วประเทศแล้วก็เริ่มลงมือทำข่าวในเรื่องของชุมชนเรื่องของท้องถิ่นตัวเองด้วยใจด้วยจิตอาสาไม่ได้เงินได้ทองและด้วยกำลังเล็กๆเหล่านี้แหละครับที่จะค่อยๆเปลี่ยนประเทศไทยเปลี่ยนสังคมไทยไปสู่ถนนสายใหม่ที่มีสันติภาพมากขึ้นมีความเข้าอกเข้าใจกันระหว่างความแตกต่างได้มากขึ้นวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านครับ และคืนนี้คงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าหวังว่าประเทศไทยจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นและดีขึ้นสวัสดีครับ
ผมคิดว่าข่าวพลเมืองนี้มันคือโอกาสและช่องทาง ที่จะนำ เรื่องราวต่างๆให้สาธารณชนได้รับรู้ และผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่ และก็คงไม่มีใครเคยทำมาก่อน ที่ให้คนในชุมชนสามารถกำหนดเรื่องราว ของชุมชนโดยตนเองได้ สมกับคำพูดที่ว่าสิทธิชุมชนประชาชนต้องกำหนด